สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในคลิปนี้เราอยู่กับคุณเซเมอร์นะฮะ เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีแดงนะครับที่ฝั่งขวานะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะคุณมิสเตอร์ไวท์นะฮะเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยเช่นกันแต่เป็นสีม่วงนะฮะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้เราก็ ยังอยู่ในอีเวนต์Xmas 2023 Double Elimination เช่นเดิมนะ โดยเป็น รอบสายล่างรอบที่ 2 นะนี่ก็เป็นคู่ที่ 2 นะ หลังจากที่เราดูของคุณ อะไรนะอัลวินเทกับ Dark Nage ไปแล้วนะ แล้วคราวนี้เราก็กลับมาเจอกับมิสเตอร์ไวท์และเซเมอร์เช่นเดิม ซึ่งเล่นเป็นญี่ปุ่นเช่นเดิมนะ <laughs> เป็นแมตช์ญี่ปุ่น Mirror Match อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อย่าเพิ่งเบื่อนะน่าอาจจะมีอีกนะฮะ โอเค อ่ะมาดูกันนะฮะ อยู่ใน map Infinity Isle เช่นเดิมด้วยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ฝั่งสีแดงกะจะทำ Dojo Rush นะฮะ แต่ว่าเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจอกองทหารของฝั่งสีม่วงอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาสามารถส่งแมลงปอเข้ามาเกาะรถเก็บแร่ได้อย่าง ง่ายดายได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรได้อย่างผมจะพูดอะไรวะ เออนั่นแหละคือเอามาเกาะได้นะฮะ ก็จะทำให้speed มันลดลงนะอย่างที่เห็นนะครับผมนี่คือ วิธีการโจมตีของ Burst Drone นะฮะจริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งก็คือ Self Destruct นะก็คืออะไรนะระเบิดตัวเองนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยฝั่งสีม่วงเข้ามาแล้วครับโดนสับไปเรียบร้อยฮะตรงนี้ทางสีแดงว่าไงฮะยังอยู่ครับแลกเลือดกันใช่ไหมครับเรียบร้อยครับต่างคนต่างสับอ้าวแต่ว่าตายอุ้ยคนนี้ตายช้าไปหน่อยนะฮะเกิดอาการ lag <laughs> ไม่ใช่นะมันเป็นบั๊กแอนิเมชันเฉยๆนี่แหละ โอเค ตรงนี้ว่าไงฮะบ่อน้ำมันสีแดงสีม่วงโอเคต่างฝ่ายต่างยึดแล้วเรียบร้อยนะมีการผลิตเทงูออกมานะ ตามสูตรปกติเลยนะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีม่วงโอ้โหส่งไปสภาพยับเยินแต่ยังกลับมาได้นะ มาซ่อมแซมนะฮะจังหวะนี้ ก็โอเคนะครับ การซ่อมแซมยานพาหนะในเกมภาค3นี่ไม่เสียเงินนะ แต่คุณต้องมีโรงรถหรือไม่ก็ท่าเรือนะแต่ว่า ฝั่งโซเวียตนี่ต้องมี Crusher Crane นะ นั่นแหละครับ <coughs> ตรงนี้ว่าไงฮะผมว่าได้เจอสงครามเทงูแบบเยอะๆแน่นอนฮะเพราะเป็นญี่ปุ่นเจอกันนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นอย่างนี้แหละฮะเทงูเล่นแค่ tech tier 1นะ แต่ถ้าหากว่ามันแบบยืดเยื้อนานๆไปแล้วแบบไม่ชนะสักทีเขาค่อยขึ้น tier 2นะบางคนอาจจะแบบ รีบขึ้น tier 3ไปเลยก็ได้นะประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ในฝั่งสีแดงเฮ้ยมากางโรงทหารตรงนี้สร้าง engineer อยู่แน่ๆเลย ชัดเจนครับ เรียบร้อยครับกดเข้าไปเลยนะฮะโบกมือ bye bye แล้วก็แวบเข้าไปเรียบร้อยครับบ่อน้ำมันตรงนี้ตกเป็นของคุณอะไรนะเซเมอร์ฝั่งสีแดงนะฮะ โอ้โหแล้วฝั่งสีม่วงเขาไม่มี unit เข้ามาคุ้มกันนะฮะ ก็เสียไปสิครับลักษณะนี้อู้แล้วก็ทำ Tank Buster rush อีกแล้วนะฮะฝั่งสีแดง และตรงนี้ก็มีเทงุบินมานะฮะยังไงครับปล่อย Tank Buster ลงมานะครับเทงุฝั่งสีแดงก็ต้องมาช่วยนะฮะแต่ไม่งั้น Tank Buster แตกแน่นอนแต่ว่าตรงนี้เอ้ยยันแตกเรียบร้อยครับผมอุ้ยมันอ๋อ damage ไม่โดนพวกเดียวกันเอ๊ะหรือว่าโดนวะไม่รู้ แต่ที่แน่ๆในฝั่งสีม่วงเนี่ย ยับเยินอยู่นะฮะไม่ไหวนะครับแปลงร่างหนีก่อนนะฮะจังหวะนี้แล้วในบ้านมีอะไรไหมมีเทงุอยู่ตัวเดียวฝั่งสีม่วงต้องพับ MCV แล้วนะจะเอา MCV ไปเหยียบ เทงูสีแดงนะแต่ว่าสีม่วงเนี่ยเขาส่ง มา harassment ตรงนี้ด้วยฮะร่วงไป1นะร่วงไป2ไหมครับร่วง2นะครับร่วงใส่อะไรเอ่ยโอเคใส่พื้นนะฮะ โอ้โห ยับเยินนะฮะบอกได้คำเดียวว่ายับเยินนะครับฝั่งสีม่วงอย่างรวดเร็วนะตอนนี้ยังไม่ถึง4นาทีเลยนะฮะไปแล้วนะครับผมโอ้โห Mister White เป็นการจบเกมที่แบบไวมากนะฮะ นี่แหละครับคือ เกม RTS เนี่ยมันสามารถจบได้ตั้งแต่ก่อน5นาทีหรืออาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะฮะ แต่ว่า อย่างที่บอกนะฮะตามสถานการณ์ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นเกมแข่งขันเนี่ยถ้าหากว่า ผู้เล่นเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเสียเปรียบมากๆคือแบบยังไงไม่ชนะแน่นอนเนี่ยเขาก็จะยอมแพ้ไปเลยนะ เนี่ยนะครับคือการเล่นระดับโปรนะก็ดีกว่าเล่นยืดเยื้อนะประมาณนั้นครับ อ่ะ สรุปนะครับชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเซเมอร์ฝั่งสีแดงนะครับผมยินดีด้วยนะคุณได้ไปต่อนะส่วน Mister White ก็ตกรอบไปนะฮะ แล้วมาดูจำนวน unit นะฮะฝั่งสีแดงนี่ก็เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สิ่งก่อสร้างโอเคประมาณนี้สีแดงสร้างเสร็จปั๊บนี่ก็ยาวเลยนะ ทรัพยากรฝั่งสีแดงโอ้โหย่อมเยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ